สบายดีจ้าป้าลุงบ่สุๆทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้กับ
ต้มปลานิลใส่ไข่มดแดง
แม่น
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน แม่เฒ่าจีดเป็นคนเฮ็ดเด้อจ้าเด้อเบิ่งได้ที่ช่องแม่เฒ่าจีดเด้อจ้าเด้อเบิดสุขุสุคนกินข้าวแลงนำกันจ้า
สบายดีพี่น้องมากินข้าวแลงกันพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อย่ามาสิ
ต้มปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้อง
ไปพุ่น
นานๆที่ไม่ได้กินแซ่บเลยพี่น้อง
เรื่องสนุกกันมา
ไปพุ่น
กินข้าวจ้า
ลองมาดูพี่น้องเด้อว่าจะแซ่บทำเลย ไม่เท่ากับคนเห็ด
คนที่เหลือหันเพิ่นบ่กินแล้วเพิ่นอิ่มเบิดแล้วพี่น้อง
พี่ซอส
มันมีหมด
ไข่มันแซ่บ
บ่เคยกินหมด
ตักแล้วไข่
เคยกินแต่ไข่มัน
ไข่หมดเลยเนี่ยไข่น้อยมันเป็นไข่ใหญ่
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ
ปูเป้จอมป่วน
บ่ออกเลย
กินแล้วลูกกินแล้ว
ออกมาลูก เปะปวดมาดิมาดิเฮ้ย
นั่งนั่งนั่ง
บ้าง
สวัสดีป้าลุงไว้ลูกไว้
จอมป่วนเอ้ยจอม
สวัสดีปะลุงไหม
สวัสดีป้าลุง
ป่วนเอ้ย
สวัสดีปะลุง
คุณนก
ไม่ได้เห็นทำปานนี้
มาพี่
ต้องตัง
จะไปเอาตังค์อะไรเนาะเห็นคน เห็นเบอร์คนนะ
มาพี่มาหาถามมาครับไปกินนกไปแต่ผู้นกขี่รถละผู้นกไปละ ผู้ขี่รถไหนขี่รถแป้งไปขี่รถเขาแป้งไป
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
มาพี่น้อง ไม่เท่าเป็นคนเฮ็ด บอกให้เป็นคนกินพี่น้อง สาวนุกเป็นคนละ
ไม่อยากไปนั่ง
อยากได้ก็สดเอาไว้อยู่ตัวหนาให้ลุงเอ้ย
น้องเมฆบ่ค่ะ
โอ้นอกโอ้
น้องเมฆเดี๋ยวนะ มีนัด
เอาไปนอกแล้ว
สบายดีจ้าพี่น้อง กินหยังเป็นตาแซ่บแท้นะ
กินข้าว
ต้มปลา
ต้มปลา
คนบ้าใจหมดแดง
ใส่ไข่มดแดงเนาะ
ไข่หมดแดง
ไอ้โม่มันว่าชอบโม่
เอาไม่ได้ก็ถือความเจ้าอะไรบ่แพ้เลย หาไปใส่หมดอ่ะ
ไปไปแล้ว
ฮะ
ไปบ่แล้ว
ไอ้โม่ไปแล้ว
มาเรื่องแซ่บมันกันพี่น้องไม่ได้เอาให้น้ำ
กินลูกกินสดน้ำกินรสหมดแรงค่ะ
ไม่ได้จดตัวมดแดงนี่แซ่บ
ผักจ้องเลยพี่น้องเอ้ยบอกให้คนขยันนี่พี่น้อง บอกให้สาวนุกเลย
แต่ว่าบอกแพนพาเพลิน
ยังพอเปลี่ยนนะครับ
สิกลับมาฮ้องเพลงคือเก่าแล้ววะ
อืม
จะบ่อยากได้พาเพลิน
หนานี่ได้ร้องเพลงเนาะ
อืม
11 12เด้หนาแต่งงานเนาะ
นั่นแหละ ค่ะ นั่นแหละค่าโควิดเนาะ
เดือนหน้านี่ก็ครบรอบแล้วนี่วันที่20
หึ
ครบรอบ1 ปี
อืม
ไอไรยังอยู่คนละบ่อนล่ะ เวียงหก
ฮอด1 ปีแล้ว
ไปเฮียน
กับ กะหน้าเนาะมือแต่งงานพี่น้อง
อืม
วันที่20เดือน12พอดีหนาวสั่นหงิกหงิกหงิก
หนาวเลยละมือดองจ้ะฮะ
หนาว
ลมพัดดี3-4 โมงมาเราขออนุญาตพี่น้องกินเบียร์เขาบ่อยากได้พี่น้องมือดองอ้นใหญ่ เย็นพัดวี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 ดมื้อนะ
ประหยัดเบียร์คันแม่นาฮ้อนเด้อ50ล่างบ่ได้ยัง
ไม่ยังแท้
ไม่ดีเลย
คันหน้าร้อนฮะ ยามหนาวไผก็บ่อยากกิน กินบ่อยากได้จักถอยๆ
ขนาดเอามาอยู่บ้านใหม่เด้อค่ะยังเบิดเท่าไหร่ฮะ
อืม
เบิดจักไปล่างบ่นุ
ห้องนี่แหละ
30เอามาใหม่เด้อค่ะทยอย
แม่ตู้
เต็มที่อยู่ที่30เลย
นั่นน่ะ บ่ซ้ำเฮา
เอ้าน่ะบ้าน
ตู้ยังหางแหลม
ดั้งเดิมเนาะ ลองอยู่บ้านดั้งเดิมแม่หัน
นั่นแหละกลัวหันอีกเจ้าฮะบ่ได้เว้า
คันบ่ร้อยล่างพู
70พู้นแหละ
ร้อยล่าง
บ่ ก็จะหมดซ้ำหันน่ะเด้อ อีกอย่างมื้อนั้นมันก็หลายงาน เนาะเข้าไปหลายงานแน่
ๆป้าแบง
งานดองหลาย
แม่นแหละ อันนั้นก็ดองอันนี้ก็ดองเขาก็แยกกันมาเนาะ
เขา เห็นบอกคนอย่างน้อยนะเขามาบ่เบิด
นั่นแหละ
ที่เราฮะ
คือแล้วเขาก็ไปบัดเชิญพู้นแหล้วเขาก็เล่าเอาซื่อๆเนาะเขาก็ใส่ซองไปพู้นแหล้ว ที่บัดเชิญอันนี้เฮาผัด
จัดงานก็ใหญ่เติบได้เรา
กลัวเฮาอีกว่าเฮามีแต่หาโต๊ะเนาะเต้นอันเดียวผูกแขนหน่อยเฮา สำหรับเฮาส่ำนั้นถือว่าใหญ่แล้ววงดนตรีลงมาบัดนั้นล่ะ
เอาสามเต้น
ม่วนอีกหมดมื้อ
โอ้ย
สายนั้นบ่มีแล้วเฮ้ย
เอื้อยก็หากับจัดงาน ครั้งแรกกันเถื่อนี่แหละครั้งแรกเลยนะ
บ่
กับพ่อนางลุงกับผูกแค่น้อย
สายนั้นเขายังเว้าเลย บ่มีแล้ว งาน งานถึงเงินจะแบบนะ
ไป
ถือว่าใหญ่เติบได้ตีบัตรเชิญก็ร้อยกว่าส่ำเฮือนเฮาหั้นแหล้ว
ว่าของเฮาแหละ เขาเอาแต่สายนั้นลงมาหาใต้บ่มีแล้ว
อัน
จำเงินเรา
อืม
เฮ็ดใหญ่ไปก็เปื้อนเปลืองเงินคันสิเว้ากะ
ก็เปลืองบ่วะ
อืม
เปลืองอยู่เพราะว่างัวก็ของเฮาซื้อไว้แล้ว นะที่เฮาซื้อก็คือแบบผักหญ้าชาคีเฮาก็บ่ได้ซื้อนะโอน
อืม
ที่เฮาซื้อก็เป็นพวกที่แบบเป็นโฟมใส่ข้าวบ่เป็นหยังหั้นนะพี่น้องมันเป็นพวกที่พันกระดาษที่จอกทิชชู่แบบนั้นหั้นนะกับเสาเต็ดเสาเต็นท์เสาโต๊ะเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นก็มาส่งบัตรส่งหยังผูกคอต่อแขนก็ได้อยู่หั้นนะ
เท่าไรเต้นทำมา
เท่าไรแฟนสุดหนึ่งเท่าไรก็ว่า
เดือนละแสน
เต็นละแสนโต๊ะหนึ่งสุดหนึ่ง15,000กีบ
ถือแท้
มีอยู่
โกมันหั้นนะแต่ว่าหนึ่งมาเราก็ลดให้หนึ่งมาแบบ
สี่เซนกับ400,000
ของป้าอันหนึ่งก็600,000ละ
ตกต่ำนี่กว่า
ก็เบิ่งเลยกว่าเขาเอ้ห่างก็งามกว่าเฮาอีก ของเฮามันจะเต้นโคโล
เต้นหนึ่งก็600,000ละของป้า
เจ้าหนึ่งมาแบบข่าวแต่งหน้าอีก
600,000หา
สากหลังอีก
2,000เนาะ
หลายเด้อ
เต้นหนึ่งนะ
ตามเฮาว่า
2,000 บาท หน้าฉากนี่ก็3,000บอก3,500บอก
อย่างเงี้ยเลย
จำไม่ได้
2,500 3,000เหรอเขามักเบ่งอีกเด้บัดนี้
แต่งหน้า 2,500 คันมักเบ้งทาง
งาน ต่างหากอีก
2,000บอกช่างแหละ
หมดหลายเติบ
เงินแสนเหลือมยังวะ
ซื้อเครื่องมาเฮ็ดเองอีกจ้างอันกุ๊กมาเฮ็ดอีกเนาะ
อืม
เรื่องหลายโอนค่ะ เฮายังว่าพี่น้องเฮ็ดให้ ไปซื้อก็เป็นแป้งนัวเครื่องใช้หั่นแหละ มันบ่หลายก็ยังได้คืนอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็บ่หลายกัน 2-3 ล้านนึง
กุ๊กกะ
โอเคอยู่
มาเฮ็ดกันยังเอื้อยน้องเฮายังซอย จ้างก็ได้
อืม
เนาะ
อืมเบ็ด
จ้างละมานะ
อืม
ทำ
เราก็มีหน้าที่เฮ็ดซื่อๆเนาะว่าเราสิออกมายายในโต๊ะก็มีแต่คนที่เฮาแหละยาย หับแขกหับคนเนาะ
เลยฮะกุกนะ
800,000
โอ้เพลงเนี่ยครับ เพลง
ทำ อย่าง
เรื่อง500,000พอดี
เบิดแล้วเจ้าคือบ่ตักเอาเองลูก
เพราะมันจะหมดแล้วจ้ะ
ผมบ่อยากกินไข่หมด
เขาอิ่มแล้ว
กินนี่สินี่
อิ่มแล้ว
กินแน่กินหลายๆเนี่ยลูก เบิ่งจอยเลยอุ้มน้องก็บ่ได้หา
กิน
กินหลายๆ กินลูกกิน
กินหลายๆถึงตุ้ยเบิ่งพวก แขนน้องเมฆยังใหญ่กว่า
เอาอิ่มเลยพี่น้องเด้อ
อิ่มแล้วบ่ครับ
อืม
ใส่นั่นเด้อ ใส่หน่อยเด้อ กินข้าวแล้วกินนมเด้อ อยากว่าจั่งซั้นนะ
ใส่นั่นเด้อ ใส่ว่าน้องกันนะนี่ก็งงใส่อิหยังวะ อยากให้แขนตุ้ยบ่หรือว่าใส่อิหยังกันนะยังงง
เอาแล้วก็ ตอนที่
นมมาซื้อมาให้กินบ่ได้ขาดเด้
ตอนที่ยังบ่ได้กินข้าวนี่ เฮากำลังสิย่างไปกินนม แล้วแม่แซงเฮาไปหยิบข้าวกล้องแล้วก็มากินข้าว
กินข้าวก่อนเถอะนะ กินนมนำหลัง บัด
สินอน บัดสินอนกินนมกล่องหนึ่งแล้วนอน
เข้าใจบ่
กินนมก่อนนอนบัดนี้ค่ะเด้อ
โดย
อีหล่าเป็นตุ้ย
ยามสินอนจั่งกินกล่องหนึ่งพอ
แต่เฮาอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ลาป้าลุงซะลูก
คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องลุงน้องแม่ แล้วก็ลุงนภาสาวเซโนหน่อยนะจ้า
บ่าวแพนสาวนุก
บ่าวแพนสาวนุกด้วยนะจ้า บ๊ายบาย
ขอบใจหลาย
แล้วน่าจะอ้นนำนะจ้า
ขอบใจนำหลานพี่น้อง เพิ่นฝากช่องให้
เอาโพสเถิด